นี่เราไม่ถามเรื่องฟุตบอลกันเลยเหรอเนี่ย โอ้ย
เอาไว้ก่อน
วันเกิดพี่นัท
อ่า6 มกราคมที่ผ่านมา
จริงๆก็ไม่ได้อะไรพิเศษกันมากมายเพราะก็ได้คุยกันไปแล้วว่าเราก็มีการฉลองเทศกาลกัน เรียกว่ามีวันพิเศษที่ให้กันค่อนข้างเป็นประจำเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแต่คุณนัทก็ได้ถึงคุณแม่วันเกิดจะต้องไปหาคุณแม่เพราะว่าเป็นวันที่คุณแม่ เจ็บและก็ทรมานที่สุดในการคลอดใช่ไหมแล้วเราก็ไปทำบุญเราก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆให้กับคนที่เราต้องการอยากจะให้ผมว่าคือแค่นั้นมันก็อิ่มแล้วแต่ส่วน ตอนค่ำก็มีทานข้าวกันกับแบบเพื่อนๆสนิทญาติพี่น้องกันธรรมดาแค่นั้นเองครับ
แล้วมีของขวัญพิเศษมีไหมคะ
ไม่มีอะไรพิเศษ มีให้ล่วงหน้าไปบ้างแล้วมีให้ล่วงหน้าไปบ้างแล้วแต่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันเนี่ยคือจริงๆมันก็เป็นแบบ สิ่งแทนใจบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรแค่นั้นเองอะครับ
ราคาสูงอะไรอย่างนี้
ก็ เป็น ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบงี้ดีกว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบดีกว่าครับ
เครื่องประดับใช้ชีวิตประจำวัน
<laughs> คือผู้หญิงกันพูดกับเพชรนะฮะ เราก็บอกแค่นี้แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะยังไงมากมาย
ไม่บอกกะรัตใช่ไหมคะ
ก็เงยตกอะครับก็ต้องทำงานจ่ายค่าเพชรนะครับจริงก็ไม่ได้เป็นการเซอร์ไพรส์อะไรกันหรอกครับเราก็รู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วบอกโอเคถ้างั้นก็ถือเป็นล่วงหน้าวันเกิดไปแล้วกันนะบวกปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
รวมรวมรวบยอด
รวมๆลดยอดไปครับ
เลือกนานไหมคะพี่อ้ำกับของขวัญ
อ๋อไม่นานเขาเลือกเองครับ
อืม
<laughs> คือเขาไปเลือกดูแล้วเขาชอบอะไรไงผมมีหน้าที่ในการที่จะต้องแบบจัดการเคลียร์ออกมาจากร้านให้ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับ
ถ้าแบบนี้วันเกิดพี่อั้มพี่นัทต้องให้อะไรที่แบบ คืนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ผมขอไว้ขอเพื่อนๆทุกคนไว้ว่าวันเกิดผมไม่ต้องเอาของขวัญอะไรมาให้พอดีผมกำลังจะ เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าไงไปสร้างสะพานบันไดพญานาคขึ้นโบสถ์ที่จังหวัดอุดรก็เลยขอว่าไม่ต้องเอาอะไรมานะถ้าใครของขวัญมาปุ๊บผมจะปรับตังค์เท่าของขวัญเป็น2เท่าอะไรอย่างเงี้ยคือผม <coughs> ขอแค่ใส่กล่องทำบุญแค่นั้นเองครับ
อันนี้เป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่นัท
ใช่ครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ
ทำไมถึงไปทำบุญที่วัดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผมมีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่ท่านประจำท่านอยู่ที่อุดรใช่ไหมครับแล้วท่านก็กำลังจะสร้างวัดนี้ขึ้นมาซึ่งก็ยังขาด หลายๆอย่างอยู่ของที่วัดเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำนะเราทำได้เราก็อยากจะบอกบุญทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นเจ้าภาพตรงนั้นไป
อันนี้เริ่มหรือยังคะหรือว่า
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเดี๋ยวจะเอาซองมาแจกนะวันเกิดก็ไม่ต้องให้อะไรกันนะครับ
พี่อ้ำคะขออนุญาตถามถึงเรื่องผู้จัดเห็นบอกว่าเหมือนไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยเรื่องผู้จัด
อ๋อยังเหรอครับจริงๆยังไม่ได้เริ่มอะไรกันเลยก็เป็นการแบบ ศึกษาข้อมูลคุยกับเพื่อนคุยกับอะไรกันไปแค่นั้นเองเพราะว่าจริงๆงานตอนนี้ก็เรียกว่า ยังไม่มีเวลาไปทำเลยมากกว่าครับ
แนวโน้มความเป็นไปได้มันจะขนาดไหนยังไงคะพี่อ้ำ
จริงๆมันก็คือ50-50นะเราก็บอกไม่ได้ทุกอย่างแต่ณวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีเวลาจริงๆเพราะงานหลายๆอย่างเรียกว่า7วันทุกวันนี้ก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเต็มแต่ก็ศึกษาข้อมูลไว้แต่ก็ดูไว้บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบ จะไม่ทำเลยซะทีเดียวเอาว่าเมื่อพร้อมเมื่อมีเวลาก็อาจจะ ลงมือทำเต็มที่ครับ
เขาบอกว่าเหมือนเราสอบไม่ผ่านการเป็นผู้จัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้สอบอะไรเลยยังไม่ได้เข้าห้องสอบยังไม่ได้เริ่มทำเลยด้วยซ้ำไปคือแค่คิดกันคือถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยคือเราตั้งใจว่าเราจะต้องทำให้มันดีที่สุดทำเมื่อเราพร้อมทำเมื่อประสบการณ์เราพร้อมเต็มที่เพราะฉะนั้นก็เลยแค่พูดคุยกันลองดูเรื่องว่าเรื่องไหนเราชอบบางเรื่องบางทีบางคนบอกมาเราก็ยังไม่ชอบก็มีเราก็เฉยๆไปก่อนก็ศึกษาหาข้อมูลกันไปก่อนครับ
ยังไม่ถึงกับแบบต้องพับโครงการหรือเปล่า
ยังครับยังครับเมื่อเวลาพร้อมมากกว่าเพราะตอนนี้ มีหลายอย่างที่ต้องดูแลและจัดการเพราะว่าเรื่องของสุขภาพคุณนัทก็เรียกว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า ถ้าเกิดว่าทำละครเรียกว่าคงจะไม่มีเวลาที่จะไปดูแลตรงนั้นกันนะครับครับ
ขนาดยังไม่ทำยังมีคนมองขนาดนี้เรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็เป็นเรื่องปกติเลยครับจริงๆเป็นเรื่องปกติเพราะเดี๋ยวนี้ก็นักแสดงหลายๆคนก็ผันตัวขึ้นไปเป็นผู้จัดใช่ไหมใครที่ไม่เป็นทุกคนจะต้องเกิดคำถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะเป็นมันเป็นเรื่องปกติครับไม่ได้รู้สึกอะไร
พี่นัทว่าไงบ้างคะพี่อ้ำเคยคุยเรื่องนี้กันไหมว่าแบบจริงจังว่าเออถ้าเป็นผู้จัดแล้วเวลาของเราจะยังไง
คือจริงๆแล้วพี่นัทไม่อยาก ให้ทำ
ทำไม
<laughs> คือเอาแค่ผมถ่ายละครในวันนี้ผมยังต้องเดินทางแบบเรียกว่าชีพจรรองเท้าอ่ะ พฤหัสออกจากบ้านทำงานแล้วกลับมาอีกทีวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาจันทร์อังคารพุธก็มีเวลาทำอื่นก็น้อยลงอยู่แล้วคือถ้าเราต้องไปคุมเองแล้วผู้จัดต้องดูแลในทุกขั้นตอนเนี่ยครับมันไม่เหมือนนักแสดงขนาดนักแสดงเรายังต้อง ใช้เวลาเยอะผู้จัดนี่เยอะกว่าอีกหลายเท่าแต่จริงๆก็อย่างที่บอกครับคือถ้ามีเวลาถ้าพร้อมถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาส ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
กลัวเขาไม่มีเวลาให้กลัวพี่อ้ำไม่มีเวลาให้พี่นัทอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คือเขากลัวว่าถ้าท้องขึ้นมาแล้วจะ
อ๋อ
นึกออกไหมคือเป็นผู้จัดแล้วเวลามันค่อนข้างแบบ เราต้องไปดูแลตรงนั้นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าคิดจริงจังไหมคะว่าแบบว่าเออยังคุยกับพี่นัทว่าพร้อม
อีกกี่ปีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างที่ผมบอกอ่ะคือมันอาจจะเกิดขึ้นไวๆก็ได้หรือมันอาจจะแบบอีกสักระยะก็ได้มันอยู่ที่ความพร้อมเป็นหลักเลยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ณตอนนี้ตารางการทำงานมันค่อนข้างฟิกอยู่มันก็เลย ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะตอนนี้อาจไม่แน่บางที 2-3 เดือนหน้าผมมีเวลาว่างมากขึ้นมันก็อาจจะแบบเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหม
แล้วมีวางแผนไว้ไหมคะพี่อั้มว่าอยากมีน้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากมีวันนี้เลยครับ
<laughs>
จริงๆก็อยากมีเรื่อยๆแหละใช่ไหมเพราะว่ามันก็ถึงเวลาแหละง่ายๆทุกคนถามว่าแบบเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะท้องสักทีจริงๆอยากจะตอบว่าอยากท้องวันนี้เลยใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวฉะนั้นก็ เอาเป็นไปเรื่อยๆตามธรรมชาติ
ถึงขั้นต้องไปขอไหว้พระขอพรไหมพี่
ครับ ก็มีนะครับขอพรเรื่องอื่นๆก็มีเรื่องอื่นๆหลายเรื่องแหละแต่เรื่องนี้ก็รวมไปด้วยแค่นั้นเองครับ ค่ะ
ถามเรื่องสโมสรฟุตบอลหน่อยเนาะพอมาหลายคนก็จะงงว่าแบบพี่อั้มมาทำตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเข้าเรื่อง คือจริงๆแล้วเป็นคน เล่นกีฬาเกือบทุกชนิดเลย แต่กีฬาที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือฟุตบอล ดูฟุตบอลมาตั้งแต่ฟุตบอลต่างประเทศ จนวันหนึ่งฟุตบอลไทยเราเริ่มบูมเริ่ม ก่อร่างสร้างตัวขึ้นจนทุกวันนี้เริ่มบูมเริ่มเรียกว่าทัดเทียมกับเมืองนอกแล้วผมก็เลยมีความต้องการว่า คือเมื่อณตอนเด็กเคยฝันอยากเป็นนักบอลอาชีพแต่สมัยนั้นมันยังไม่มีใช่ไหมพอมาวันนี้พวกทางสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดก็มองเห็นว่า Entertainment กับ Sport มันคือสิ่งเดียวกัน Sport สร้างความ Entertainment ให้กับคนดูใช่ไหมครับรวมถึงคนเราคนบันเทิงก็สามารถที่จะสร้างความบันเทิงให้กับคนดูกีฬาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดกิจกรรมพิเศษนี้ขึ้นมาซึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลของทีม Bangkok United เพราะว่าแฟนบอลก็ถือเป็นหัวใจของทีมใช่ไหมครับเราก็จะมี ทีมฟุตบอลที่เป็นนักแสดงที่ชื่นชอบ ฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็สามารถ เตะบอลได้เราก็จะมาเป็นการเล่นกีฬากันเพื่อตอบแทนแฟนบอลครับ
หน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบ
ก็ดูแลกิจกรรมพิเศษเพื่อสร้าง แฟนคลับสร้างผู้ติดตามให้กับทีมฟุตบอลมากขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลกิจกรรมพิเศษนี้ก็รวมหมายถึงกีฬาต่างๆด้วยรวมถึงคอนเสิร์ตต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับแฟนบอลอาจจะเป็นคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นในสนาม ทีมเหย้าของ แบงคอกยูไนเต็ดครับ
พี่นัทมาดูแลหรือว่าให้คำปรึกษาอะไรไหมคะกับกิจกรรมนี้
ก็ตอนนี้เล็งๆแต่งตั้งคนนั้นจะเป็นนายกสมาคมแม่บ้านนักบอล อะไรอย่างเงี้ยเมืองไทยมันยังไม่มีไงใช่ไหมเมืองนอกเขามีอะไรนะสมาคมนักเตะและก็ภรรยาอะไรอย่างเงี้ย
อำเข้าไปดูมาสักพักแล้วกระแสตอบรับเป็นไงบ้างอะครับ
ดีนะครับดีผมก็ไปดูทั้งในสนามของ Bangkok United เองไปสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่ง บางคนถ้าดูแค่ตามทีวีตามข่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับรู้คือจริงๆพัฒนาไปไกลเยอะมากนะบอลไทยของเราอะ แล้วก็เทคโนโลยีทุกอย่างการ ระบบ system ต่างๆเรียกว่า พร้อมที่จะก้าวไปเป็นสิ่งในระดับโลกต่อไปเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เชียร์กันเยอะๆครับสนุกจริงๆแล้วมันมีความเป็นดราม่าไงดราม่าซึ่งมันมากกว่าการที่เราดูละครเรื่องนึงละครเรายังถูกเขียนบทไว้ใช่ไหมครับนักแสดงเล่นไปตามละครแต่นักฟุตบอลและก็การแข่งขันเนี่ยมันไม่สามารถถูกกำหนดได้ทุกคนเล่นไปตามสปิริตของตัวเองแต่ส่วนท้ายที่สุดจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยอยู่ที่ฟ้ากำหนดจริงๆครับ
จริงๆพี่อ้ำเริ่มมานานแค่ไหนคะกับงานตรงนี้
ก็สักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับประมาณ 5-6 เดือนที่ผ่านมานี่แหละครับก็มีการเตรียมทีมมีการพูดคุยมีการเตรียมกิจกรรมมีการพบปะกับแฟนบอลของทีมแบงคอกยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ